ตรงนี้ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการอธิบายของตัวฟังก์ชันนะคะ ของเครื่องหมาย Colon เครื่องหมาย Colon เนี่ยนะคะ เวลาที่เราจะหาค่าผล sum อย่างเช่น หาค่าผลรวมตั้งแต่เซลล์ ซี สี่ จนถึง ซี สิบ แล้วเราใช้ฟังก์ชัน sum เราพิมพ์เท่ากับ sum sum ถ้าเราพิมพ์แบบนี้คือการหาผลรวม เราจะต้องพิมพ์ ซี สี่ บวก ซี ห้า
บวก C หกบวก C เจ็ดบวก C แปดบวก C เก้าบวก C สิบ
แบบนี้แล้วก็ปิดวงเล็บแล้วเราก็กด enter ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราจะต้องพิมพ์ทุกเซลล์ แล้วถ้ามีข้อมูลเป็นพันหรือเป็นหมื่นนะคะ การพิมพ์แบบนี้ก็ไม่ไหว ดังนั้นมันจะมีเครื่องหมายตัวหนึ่งที่ช่วยก็คือเครื่องหมาย Colon เครื่องหมาย Colon คือเครื่องหมายอะไร ก็คือเครื่องหมายจุดสองจุดบนและล่างนะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดก็คืออยู่ปุ่มเดียวกับปุ่มซอโซ่หรือวอแหวนเราเปลี่ยนโหมดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็กดหนึ่งที จะเป็นเหมือนจุดแบบนี้เห็นไหมคะ ในความหมายของเครื่องหมาย Colon เนี้ยจะมีความหมายว่าเซลล์ที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมาย Colon คือเริ่มต้นที่เซลล์ไหน แล้วเซลล์ที่อยู่หลังเครื่องหมาย Colon คือถึงเซลล์ไหน ในความหมายตรงนี้คือหาผลรวมตั้งแต่เซลล์ ซี สี่ ถึงนะคะ นี่คือความหมายถึงเซลล์ ซี สิบ แล้วก็กด enter นะคะ ก็จะได้ผลรวมแบบนี้เหมือนกัน แล้วถ้าเราต้องการหาผลรวม ตรงนี้ขอยกตัวอย่างมาให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง เราต้องการหาผลรวมของครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองรวมกัน เราพิมพ์เท่ากับ sum ซี สี่ colon สี่สิบ เราจะต้องมีเครื่องหมาย Comma D สี่ colon D สิบ แล้วก็กด enter เขาก็จะเอาผลรวมตั้งแต่ ซี สี่ ถึง ซี สิบ กับ ดี สี่ ถึง ดี สิบ มาคำนวณให้เรา ก็จะได้ค่านี้ เครื่องหมายที่ควรจำก็คือ Colon และ Comma Comma คือกั้นระหว่างขอบเขต Colon คือถึง ที่จะช่วยให้เราอ้างอิงถึงตำแหน่งเซลล์ที่เราจะนำมาคำนวณได้ ตอนนี้คือให้ทำความเข้าใจสองเครื่องหมายนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้ามีเครื่องหมายอื่นๆในเทคนิคอื่นๆ ก็จะมาสอนเพิ่มเติมกันในคลิปต่อๆไป ก็ขอบคุณค่ะ